ขอเรียนเชิญนะครับ คุณมนัสนันท์รัตดากรเวชนะครับ เป็นผู้กดนะครับปุ่มเป็นคนแรกนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
อีกคน ไม่ไม่ดังนั่นเนี่ย โอเค
ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณรสลินนะครับ นิตยารมณ์นะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญเลยครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณวิสิตนะครับ งามเลิศนะครับ ตัวแทนจากบริษัทซัมซุงนะครับ เป็นผู้กดนะครับลำดับต่อไป
ได้ค่ะเอาเลยค่ะ
แล้วก็ลำดับต่อต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณสุรสิทธิ์ศิริกิจพุทธิศักดิ์นะครับ และก็ลำดับสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ คุณยงยุทธนะครับ สุชาติพงศ์นะครับ เป็นลูกค้านะครับผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็นคนสุ่มเป็นหลักสุดท้ายนะครับให้กับผู้โชคดี
แต่ใจว่า
มาแล้วครับ ผู้โชคดีประจำวันพุธที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ คุณวิมลรัตน์สายคุ้มนะครับ